สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้มีตัวรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งครับเข้าใหม่มาเติมสต็อกสำหรับที่ร้านของเราให้กับคุณลูกค้าได้มาใช้บริการอีกลำหนึ่งเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนสักนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและก็เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือว่าการอัปเดตตัวคลิปใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า Toyota Altis 1.6 ตัว G ครับเป็นตัวรถรุ่นปี 2014 นะครับตัวรุ่นนี้เนี่ยคือตัว Minor Change ถูกต้องไหมครับถ้าเกิดเรานับเป็นตัว Gen เนี่ยอันนี้คือ Generation ที่ 11 ปี 14 เนี่ยถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นจริงๆแล้วว่าที่ร้านของเราเนี่ยหลังจากที่คุณลูกค้าได้ดูในหลายคลิปหรือว่าในส่วนของหลายไลฟ์สดหรือว่าในส่วนของตัวหลายรุ่นมันจะมีคล้ากันในเรื่องของตัวปีเรามีการส่งมอบเรามีการปล่อยไปค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวรุ่นราคาย่อมเยาหรือว่ารุ่นราคาเบาๆเนี่ยมีให้คุณลูกค้าได้จับต้องกันอีกหนึ่งคันก็คือตัวคันนี้นี่เองนะครับย้ำนะฮะว่าเป็นปี 2014 นะครับส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานรถสวยนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่อ่านพูดมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับส่วนของตัวด้านหน้านี่ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับแล้วก็โคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหลอดไส้เดิมธรรมดาแต่หมอกคู่ล่างหรือว่าตัวสปอตไลท์ตรงนี้ยังไม่มีไม่เป็นไรนะครับสามารถใส่เพิ่มเติมได้บางคนจำเป็นบางคนไม่จำเป็นบางคนอยากใส่อันนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันหน้าร้านเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ย จะเป็นเกียร์ออโต้ซูเปอร์ CVT แบบ7 speed นะฮะเป็นแบบ4สูบเรียงนะครับ 1.6 ลิตรนะครับก็จะเป็นรหัส 1ZR นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวรุ่นย่อยแตกออกมาอีกทีนึงนะครับคือมันจะเป็น 1.6 ตัว G ที่รองรับเชื้อเพลิง E85 ตัวนั้นเนี่ยมันคือจะเป็นตัวรหัสอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าเราขายหรือว่าเราส่งมอบไปเรียบร้อยแล้วแหละอย่าไปพูดถึงมันเลยนะฮะเอาตัวรถที่จอดอยู่หน้าตอนนี้ดีกว่านะครับเครื่องเดิมครับไม่มีข้ามนั้นเครื่องไหลเยิ้มคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเม็ดอาร์คเก็บต่างๆนะฮะเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการแกะขยับขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรงี้ไม่มีแน่นอนนะครับฉนวนกันความร้อน ตัวโครงห้องเครื่องตรงนี้เนี่ยเรามี warranty ร้านให้นะครับคือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนานอีก 1 ปีเต็มๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อตรงนี้เรา service ให้กับผู้ลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงสิ่งที่ตามมาก็คือถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีหรือว่ามีเครดิต ตรงนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าเกิดถามว่าไม่มีเครดิตล่ะตัว Altis เนี่ยคือมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นตัว รถปี 2014 แบบนี้แต่ในณปัจจุบันปี 2021 ยอดจัดของตัวรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอแค่มีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ไอ้เครดิตมีหรือว่าไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรครับไม่ต้องสนใจเลยแต่เราต้องมีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ ส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กอลอยนะฮะขอบ 16 นะครับแล้วก็ตัวยางจะเป็นของกู๊ดเยียร์ตรงนี้ถ้าเกิดซีเรียสในเรื่องของตัวยางสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวเราก็มาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งหรือถ้าเกิดเรามองดูแล้วว่ามันสามารถใช้งานต่อได้ไหมมันสามารถใช้งานต่อได้ครับทรงรถเนี่ยคือมันก็จะออกในแนวแบบกึ่งหรูกึ่งพรีเมียมหน่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวคลาสปกติหรือว่า segment ปกติเนี่ยมันก็จะเป็น 1.5 พวกแบบ Vios อะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ Altis กับ Vios เนี่ยถือว่าเป็นตัวรถเก๋งที่ขายดีเพราะว่าอะไร ส่วนใหญ่คนจะคิดว่า Altis เนี่ยคือแท็กซี่มันใช้งานในครอบครัวไม่ดีใช้ได้แค่รถแท็กซี่อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดรถมันไม่ดีจริงรถมันไม่น่าใช้จริงรถมันไม่เกลื่อนถนนจริง คนไม่นิยมเอาตัว Altis ออกมาขับขี่หรือว่าใช้งานแน่นอนหรือว่าเลือกเป็นตัวแบรนด์นี้แน่นอนนะครับอะไหล่ถูกสามารถหาได้ง่ายศูนย์บริการเยอะซ่อมในศูนย์ก็ได้ซ่อมนอกศูนย์ก็ได้กำลังทรัพย์เราไหวอยู่แล้วเพราะว่าพวกแบบอารมณ์อะไหล่อะไรเงี้ยคือราคามันค่อนข้างที่จะไม่แพงมากเราพูดแบบนี้ดีกว่านะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเส้นสายดีไซน์ด้านข้างต่างๆมีการตกแต่งด้วยแถบโครเมียมเล็กน้อยตรงตัวมือเปิดนะครับแค่นั้นเองไม่ค่อยมีอะไรเป็นแบบจุดตัดที่โดนซะมากนะฮะแต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของตัวดีไซน์ความสวยงามเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนสำหรับด้านท้ายโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวดาบฝาท้ายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่สำหรับไฟเบรกเนี่ยจะเป็นแบบ LED แล้วก็ไฟเบรกหน่วย3จะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนของตัว Altis รอบคันเราดูรายละเอียดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่จริงๆแล้วว่าคุณลูกค้าที่ติดตามในช่อง YouTube ของพวกเราหรือว่าใน Facebook เนี่ยนะฮะที่เราไลฟ์สดกันบ่อยๆเนี่ยนะฮะน่าจะเห็นตัวรุ่นนี้กันแบบบ่อยแล้วรายละเอียดต่างๆค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวรุ่น 1.6 เนี่ยมันเป็นตัวท็อปสุดใน segment นี้แต่จริงๆถ้าเกิดถามว่ามันมี ท็อปกว่านี้ไหมมันมีเยอะกว่านี้ไหมตัวรุ่นนี้เนี่ยเครื่องยนต์ 2.0 เนี่ยเขาจะมีการตัดออกเหลือเพียงแค่ 1.6 แล้วก็ 1.8 2.0 ไม่มีแล้วแต่ว่ามันจะมาเพิ่มตัวรุ่นย่อยของ 1.8 อีกทีหนึ่งอย่างเช่นตัว 1.8 e-Sport นะฮะ 1.8 TRD อะไรประมาณนี้โดยเบื้องต้นนะครับมันจะมีรุ่นย่อยที่แตกแขนงออกไปอีกเยอะนะฮะเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อดีกว่าครับ ส่วนของด้านในนะครับตรงนี้ก็จะมีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยสี two-tone ก็คือสีดำแต่งกับสีครีมออกขาวๆหน่อยนะครับแล้วก็มีตัวลายคาร์บอนคล้ายๆกับพวกแบบสติ๊กเกอร์ Kevlar นะฮะตรงตัวเครื่องเล่นนะฮะหรือว่าตัวคอนโซลกลางนะครับเป็น CD วิดีโอ MP3 นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธได้มีที่เสียบ AUX นะฮะแล้วก็ USB นะครับส่วนสำหรับตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะหรือว่า manual อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีตัวช่องเสียบไฟนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ 3 ก้าน multifunction มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ควบคุมเกี่ยวกับตัว media หรือว่าเครื่องเล่นอย่างเดียวนะครับส่วนสำหรับกุญแจเนี่ยจะมี 2 ดอกนะฮะเป็นรีโมททั้งคู่นะครับแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้ช่องฝั่งคนขับนะฮะตัว central lock แล้วก็ตัวกระจกมองข้างทั้งพับด้วยตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนสำหรับตัวเกียร์บ้างครับจะเป็นเกียร์ออโต้ Super CVT แบบ7 speed ตรงนี้สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะฮะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ในเรื่องตัวสถานการณ์หรือว่าพื้นถนนด้วยที่คุณลูกค้าอยากจะเล่นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้งานปกติทั่วไปแค่ดีแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าเหลือเฟือแล้ว 1.6 นี่ออโต้ CVT เนี่ยอันว่ามันดีอย่างหนึ่งครับ ในเรื่องของตัวแบบในการขับขี่เนี่ยระหว่างเราต่อเกียร์เนี่ยไป 1 2 3 4 5 6 ก็แล้วแต่ มันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ลื่นไหล นะฮะไม่มีเสียงแบบกระโชกโฮกฮากอะไรประมาณนี้หรือว่าสะดุดกระตุกแรงไม่มีลื่นปื๊ดเลย แล้วถ้าเกิดถามว่าแรงไหมมันก็อยู่ในระดับหนึ่งถามว่ากินน้ำมันไหมสำหรับตัวเครื่อง 1.6 มันก็อยู่ในระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันขึ้นอยู่การใช้งานถูกต้องไหมครับบางคนลองคิดดูนะว่ามีนะฮะเคยเจอพี่อยู่ท่านหนึ่งหรือว่าคุณลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งดีกว่า นะครับเขาลองเปรียบเทียบดูนะว่าเฮ้ยถ้าเกิด 1.6 มันกินประมาณนี้เนี่ยเราสู้เล่น 1.8 ไม่ดีกว่าหรอจริงๆแล้วว่าทั้งตัว 1.6 หรือว่า 1.8 เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ค้ากันมากครับแต่มันจะเป็นแบบนี้ 1.6 เนี่ยกับ 1.8 เนี่ยมันขึ้นอยู่การใช้งานสมมุติว่าบางคนเท้าหนักหน่อย เหยียบเยอะนิดนึงออกต่างจังหวัดบ่อยๆหน่อยมันก็อาจจะมีการกินบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของพี่ๆแต่ละบุคคลอีกทีหนึ่งมันจะเป็นประมาณนี้มากกว่าอันจะบอกแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2ใบตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะออกขาวๆนิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนตัวภายในอะไรประมาณนี้กว้างนั่งได้สบายอีกอย่างหนึ่งคืออันชอบนะฮะตัวกระจกที่บังแดดตรงนี้เนี่ยเขาจะมีตัวกระจกแต่งหน้าไว้ให้แต่ว่ากระจกแต่งหน้าตรงนี้เนี่ยคือมันจะหรูนะครับก็คือจะมีตัวไฟออโต้ดูอย่างพวกแบบรถหรูๆรุ่นอื่นนะฮะพวกแบบตรงนี้ไม่ค่อยมีมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดเราถามว่ามีดีกว่าไม่มีไหมมันก็ต้องมีดีกว่าอยู่แล้ว จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนสุดท้ายครับก็คือเลขไมล์สำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถนะครับแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ จบกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัวอัลติสหรือว่ารถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นยอดนิยมหรือว่าตัวพิมพ์นิยมรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับคราวนี้นะครับสุดท้ายเลยไม่มีอะไรเยอะไปกว่านี้แล้วก็คือในเรื่องตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 379,000 บาท อันขออนุญาตย้ำนะฮะ 379,000 บาทไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตตรงนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถแต่อันขอเพียงแค่มีอาชีพและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นเองที่ไฟแนนซ์เขาสามารถไปเช็คได้ว่าเราได้มาจากตรงนี้จริงนะเราประกอบอาชีพตรงนี้จริงนะจะเป็นประมาณนี้ซะมากกว่านะครับในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยยังไงอันก็ต้องขอฝากไว้ด้วยอีกรถเก๋งอีกคันนึงหรือว่ารถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมายกให้กับคุณลูกค้าได้ดูนั้นเดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับหรือว่าคุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้และเดี๋ยวคลิปหน้ามาจะทำให้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ